สวัสดีครับ
แล้วทำไมแกไม่อ่านมาจากบ้าน
โอเคตอนนี้ผมประกอบรถเสร็จแล้ว พวกเราจะไปกัน แต่เวลาเอาตัว รถพัง รถพัง นี่รถผมอ๋อลืมลืมไปเลย ผมขอตัดคลิปกันแล้วนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมออกมาจากบ้านแล้ว เราก็จะขับไปเรื่อยๆ
ยังไป เดี๋ยวจะขับรถ
อุ้ย
ไม่รู้อ่ะ ขับไม่รู้อ่ะ
ผมขอตัดคลิปไปเจอบ้านเลยนะครับไปละ โอเคนะครับตอนนี้ผมเจอบ้านแล้ว แล้วผมก็จะแวะบ้าน อุ้ยเครื่องหอยหลอด เจอ อ่าผม มีคนบอกว่าด้านบนมันจะมีของใช่ไหมครับผมลองขึ้นไปดูนะ เห็นเขาบอกกันเยอะครับ What the hell เอาเงิน แจกกันอันนี้ โคตรแพงจำได้ งั้นผมขอตัดคลิปตอนรูทของเสร็จเลยนะครับไปละ โอเคนะครับผมรูทของเสร็จละ แล้วเราก็จะขับไปกันต่อ อี พี ต่อไปผมอาจจะปล้นร้าน ร้านลุงแดงก็ได้นะครับ แล้วก็มีคนยังไม่กด ไลค์กดติดตาม เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับช่วยกดให้ผมหน่อยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ถ้าคุณกดไลค์คลิปนี้ผมครบ สิบคนผมจะ ผมจะขับ จะขนทุกอย่างในบ้านของพวกซอมบี้ไปให้หมดแล้วครับ งั้นผมขอตัดคลิปไปก่อนเลยนะครับ เราเจอร้านของดี ลุงสมหลุย โอเคครบ
ไม่ไป
โอ้มันติดอะติดกันนะ ท่านผมขอจบคลิปแค่นี้เหรอครับ เอ๊ะ ทำไมผมไม่โดน โอเค ลาก่อนครับ